สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูเปิ้ล วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายวิชาสุขศึกษานะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะสำหรับวันนี้แล้วนะคะครูเปิ้ลก็ดีใจนะคะที่ได้เจอนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนคะก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนนะคะ คุณครูอยากให้พวกเรานะคะ ดูภาพนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ และนักเรียนตอบคำถามคุณครูด้วยนะคะว่าภาพเหล่านี้นะคะ นักเรียนนะคะเคยมีความรู้สึกนะคะ หรืออารมณ์นะคะตามภาพเหล่านี้หรือไม่ สำหรับนะคะภาพเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูเป็นให้ดูนักเรียนหลายๆคนนะคะ อาจจะบางคนอาจจะมีความรู้สึกที่เอ้ยตรงกับเราเลยนะคะ หรือบางคนบอกโหเคยผ่านมาก่อน เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเปิ้ลนะคะก็จะนะคะมา สอนพวกเรานะคะในเรื่องสภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพค่ะ ค่ะนักเรียนนักเรียนคะนักเรียนเคยสังเกตไหมคะในเวลาที่นักเรียนนั้นอยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนก็จะพบนะคะเวลานะมี สื่อนะคะหรือข่าวนะคะต่างๆออกมาในปัจจุบันนี้นะคะนักเรียนสังเกตได้ว่าเรานะคะมักจะพบกับนะคะข่าวที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะหดหู่แล้วก็น่ากลัวนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ หรือการที่มีนะคะคนที่ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดนะคะการนะคะที่มา ทุบตีนะคะ หรือการกระทำที่ โหดร้ายหลาย ๆ เหตุการณ์นะคะสำหรับวันนี้แล้วนะคะครูเปิ้ลก็ขอยกเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายทอดและสอนนักเรียนนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์นะคะคือความรู้สึกที่อยู่ข้างในจิตใจของเรานะคะ และเราเนี่ยก็จะสามารถแสดงออกมาได้ ในหลาย ๆ รูปแบบนะ อย่างเช่น อารมณ์ที่เป็นทางบวกและอารมณ์ที่เป็นทางลบ อารมณ์ที่เป็นทางบวกนะคะ นักเรียนก็จะอยู่ในหมวดที่มีความสุขนะคะ มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ และมีความสนุกสนานนะคะ ชีวิตนักเรียนจะแฮปปี้มากเลยในตอนนั้นนั่นคืออารมณ์ทางบวกนะคะแต่เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่นักเรียนรู้สึกว่าทำไมวันนี้ฉันเศร้าจังทำไมวันนี้ฉันเครียดทำไมกลัวจังเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นความหวาดระแวงหลายๆอย่างนะคะ นั่นคืออารมณ์ทางลบ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะคะ ว่าอารมณ์ทางบวกและอารมณ์ทางลบนั้นมีผลต่อสุขภาพของเราอย่างไร ถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ หากพูดถึงเรื่องอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างนะคะ ในสภาวะอารมณ์ทางบวกก่อนนะคะนักเรียน สภาวะอารมณ์ทางบวกนะคะ คุณครูก็ขอยกตัวอย่างอย่างเช่น การที่นักเรียนนะคะ ได้สิ่งที่นักเรียนนั้นคาดหวังเอาไว้ นักเรียนสมหวังอย่างเช่น นักเรียนนะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือ ตั้งใจทำการบ้าน ในขณะที่มีการสอบนะคะ ปลายเทอมนักเรียนสามารถทำคะแนนได้ดีนะคะ นั่นนักเรียนก็จะมีความสุขเพราะว่าเรานั้นได้นะคาดหวังว่าเรานะคะจะทำได้และทำได้ออกมาได้ดีนะคะ ก็อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือครอบครัวเนี่ยโอ้โหนะชื่นชมแล้วก็อาจจะมีของรางวัลมากมายเลยให้นักเรียนนะคะ นะอย่างนั้นแล้วนักเรียนก็จะมีความสุขนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้ทั้งความชื่นชมนะคะ แล้วก็นะเพื่อนๆนะคะ เป็นที่รักของเพื่อนๆ เป็นคนที่นะมีผลการเรียนดีในห้อง หรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะเรียนหนังสือไม่เก่ง แต่เป็นคนที่น่ารักนะคะ จิตใจร่าเริงอยู่เสมอนะคะ คอยมีน้ำใจให้กับเพื่อนๆ คอยช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็นะคะรักและชื่นชม เราก็เป็นที่รักของเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ จึงทำให้คนรอบๆข้างเรานั้นนะคะ มีแต่คนที่นะมีแต่คนที่ใจดีกับเรา เราก็เลยรู้สึกว่านะเรานั้นได้นะมีอารมณ์ทางบวกได้เป็นอย่างดี นั่นก็จะทำให้จิตใจของนักเรียนนั้นมีความสุขนะคะ แน่นอนค่ะนักเรียนเมื่อมีจิตใจที่มีความสุขแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมีผลดีต่อสุขภาพของนักเรียนด้วยทำให้ไม่เครียดนะคะ ไม่เครียดไม่ปวดหัว ไม่ปวดศีรษะนะคะทำให้ไม่เจ็บป่วยง่าย แต่ตรงกันข้ามค่ะนักเรียน หากพูดถึงเรื่องอารมณ์ทางลบนะคะ นักเรียนก็จะมีแต่ความนะคะ วิตกกังวลนะคะ ความเครียดต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะ ตรงกันข้ามเลยค่ะนักเรียนกับสิ่งที่นักเรียนนะคะ ไม่ตั้งใจอย่างเช่นคุณครูให้ตั้งใจเรียนนะคะ ให้ส่งงานให้ครบนะคะ นักเรียนไม่ส่งงานทำงานไม่ตรงตามเวลานะคะ แน่นอนค่ะ เราจะคาดหวังให้คะแนนของเรานั้นออกมาดีเป็นไปไม่ได้ค่ะนักเรียน เราคาดหวังว่าคุณครูเขาอาจจะเขียนคะแนนผิดนะคะ ให้คะแนนเรียนเต็มทั้งๆที่เรียนไม่ส่งงาน มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี นักเรียนก็ต้องมาเสียใจ เพราะว่าผลการเรียนออกมานั้นไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง นักเรียนก็อาจจะเสียใจได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ การกระทำต่างๆที่เรารู้สึกว่าเรานะคะ ไม่สามารถทำตามได้เหมือนกับคนอื่น ก็จะเกิดความน้อยใจนะคะ ว่าทำไมตนเองนั้นนะไม่สามารถ มีหรือทำได้เหมือนคนอื่นนะคะ อาจจะเกิดอาอารมณ์ที่ เรา น้อยใจ อิจฉา อิจฉาเพื่อนนะคะ เราต้องปรับที่ตัวของเราก่อนนะคะ ว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ เพราะว่าทุกคนนั้นนะคะ มีความสามารถนะเท่ากันหมดทุกคนนะ อยู่ที่ความพยายามของแต่ละคนว่าใครจะมีมากกว่ากันเท่านั้นเองค่ะ ค่ะนักเรียนต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะของอารมณ์นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ถ้าเกิดสมมุตินะคะนักเรียนนั้นนะคะได้เจริญเติบโตขึ้นนะคะนักเรียนลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าทำไมนะคะเราถึงได้มีความคิดนะคะแล้วก็อารมณ์นะคะที่แตกต่างกันนะคะนักเรียนเคยสงสัยใช่ไหมคะค่ะนักเรียนในวัยนี้นะคะก็จะเป็นวัยที่นักเรียนนั้นนะคะจะมีความคิดที่อยากรู้อยากเห็นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะการที่เราอยากรู้อยากเห็นนะคะไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยค่ะแต่อยากให้ความที่เราอยากรู้อยากเห็นนั้นนะคะนำไปใช้ในทางที่ดีอย่างเช่นการศึกษาค้นหาข้อมูลหรือความรู้ต่างๆนะคะที่เรายังไม่รู้และเราอยากจะรู้เพื่อที่จะนำข้อมูลนะคะหรือการศึกษานะคะหรือความรู้เหล่านั้นนะคะมาปรับใช้ในชีวิตของเรานะคะให้เรานั้นนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอย่างเช่นนะนักเรียนอาจจะ มี ความไม่ถนัดนะคะในวิชาต่างๆอย่างเช่นอาจจะเป็นวิชาคณิตภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะนักเรียนก็อาจจะ ใช้เวลาว่างที่นักเรียนนั้นนะอยากรู้นะคะอยากศึกษานะคะนำเวลาเหล่านั้นนะคะไปศึกษาให้เรานั้นได้มีการเรียนรู้ที่ดีเพิ่มยิ่งขึ้นอย่างเช่นใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะบางคนอาจจะใช้เวลาว่างในการเล่นเกมนะคะโอ้โหเล่น Free Fire นะเล่นตีป้อมกันทั้งวันเลยนะคะแต่ว่าเราก็ควรที่จะแบ่งเวลาด้วยนะคะแบ่งเวลานะคะทำให้ เรานั้นนะคะมีประโยชน์นะคะในการอยู่ในบ้านนะคะให้มากยิ่งขึ้นนะเพราะว่านักเรียนสังเกตไหมคะว่าบางคนนะคะที่ติดเกมมากๆเนี่ยนะอารมณ์ของนักเรียนเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเป็นไงคะรุนแรงไปด้วยเหมือนในข่าวที่นักเรียนเห็นบ่อยๆเลยนะคะ มีการเล่นเกมนะคะจนเคยตัวแล้วก็ติดนะคะมาจากเกมนะคะหัวร้อนนะคะจะมีนิสัยที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะและอารมณ์เหล่านั้นติดตัวนักเรียนไปโดยที่นักเรียนไม่รู้ตัวเลยนะสิ่งเหล่านี้นักเรียนสามารถแก้ไขได้นะคะโดยการที่เราต้องนะถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นได้แต่ปรับให้น้อยลงนะคะแบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้ถูกต้องนะคะแล้วเหล่านั้นนะคะก็จะมีสุขภาพจิตใจที่ดีขึ้นด้วยค่ะต่อไปเป็นอารมณ์ ทางลบในเรื่องของความอิจฉาริษยานะคะชื่อไม่ค่อยเพราะเลยใช่ไหมคะนักเรียนนะคะชื่อไม่เพราะอยู่แล้วฉะนั้นแล้วนะคะเรานะคะอย่า ไปมีอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีอารมณ์แบบนั้นเมื่อไหร่นะคะตัวของเรานั้นก็จะเป็นความทุกข์นะคะไม่มีความสุขเลยค่ะนักเรียนนะคะในบางครั้งนะเราก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงด้วยนะคะว่าเรานั้นนะคะมีสถานการณ์ในการใช้ชีวิตอย่างไรนะคะอย่างเช่นบางคนนะคะครูขอยกตัวอย่างนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าไงคะนักเรียน รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคะ น้อยใจที่เราอาจจะไม่มีฐานะทางบ้านที่ร่ำรวยเหมือนเพื่อนบางคนนะคะการใช้ของการใช้อุปกรณ์สิ่งของในบางอย่างเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้แพงเหมือนเพื่อนๆนะคะแต่คุณครูอยากให้เรานะคะภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะไม่เป็นไรเลยค่ะนักเรียนนะคะสิ่งเหล่านั้นนะคะไม่ได้บ่งบอกว่านักเรียนนั้นจะเรียนเก่งขึ้นหรือว่าเรียนไม่เก่งนะคะอยู่ที่ตัวของเรานะคะว่าเราจะสามารถตั้งใจเรียนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะคุณครูอยากให้พวกเรานะคะนะพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะแต่ถ้าเกิดเราจะมีเพื่อนเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นไอดอลของเราอย่างเช่นอาจจะมีเพื่อนที่เรียนเก่งกว่านะคะเราเห็นว่าเอ้ยทำไมเพื่อนคะแนนเยอะจังเลยแปลว่าเพื่อนต้องมีเทคนิคอะไรแน่เลยเราสามารถไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้นะคะเราสามารถทำตามเพื่อนได้นะคะแต่ในขณะขณะที่เพื่อนอาจจะได้คะแนนดีกว่าเราไม่ควรที่จะไปอิจฉาเพื่อนนะคะเราควรที่จะนำเพื่อนเนี่ยนะคะเป็นตัวอย่างในการที่เราตั้งใจเรียนเพิ่มมากขึ้นและเก่งให้ได้เหมือนเพื่อนแบบนี้ดีกว่านะคะเราจะได้มีความสุขในการเรียนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะความอิจฉานะคะอิจฉาเพื่อนหรือริษยาเพื่อนเนี่ยนะคะก็ควรที่จะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยนะคะคุณครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะมีความสุขนะคะในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะและทำให้ดีที่สุดในเรื่องทุกๆเรื่องค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอารมณ์ในทางลบอีกแล้วนะคะนักเรียนก็จะเป็นอารมณ์โกรธนะคะ เป็นอารมณ์ที่นักเรียนอาจจะเห็นในทีวีบ่อยๆหรือในสื่อนะคะที่มีการออกมานะคะแสดงให้นักเรียนเห็นบ่อยๆนะคะ ในส่วนนี้แล้วอารมณ์โกรธเนี่ยทุกคนสามารถเป็นได้หมดทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่อาจจะมาทำให้มีเรื่องมากระทบจิตใจของนักเรียนและนักเรียนไม่ชอบหรือทำให้เรานั้นผิดหวังไม่ชอบนะคะก็อาจจะแสดงอาการออกมาอาการกดออกมาไม่ว่าจะเป็นนะคะสีหน้านะคะหรือการกระทำต่างๆที่คนภายนอกสามารถรู้ได้ว่าเราโกรธนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการโกรธนั้นนะก็จะเกิดขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะวิวาทกันนะการเข้าใจผิดการที่ไม่พอใจกันนะคะและความโกรธบางคนนะคะอาจจะมีมากจนแม้กระทั่งเกิดการทำร้ายร่างกายกันนะคะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตนะคะหรือการที่ถูกทุบตีให้เห็นในข่าวบ่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วคนที่โกรธมากๆเนี่ยนะคะก็ จะมีจิตใจที่ไม่ดีนะคะแล้วก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ดีตามไปด้วยเพราะจิตใจของเราแย่สุขภาพของเราก็จะแย่ตามเพราะฉะนั้นแล้วเรานะคะควรที่จะควบคุมอารมณ์ในความโกรธของเรานะอาจจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างทำให้เราไม่พอใจนะคะหรือการกระทำของใครหลายๆคนทำให้เราไม่ถูกใจแต่เรานะคะโตขึ้นนะเรามีสภาวะความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นเราต้องมีการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณครูขอฝากในเรื่องของความโกรธไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดการนะคะในอารมณ์เบื้องต้นของเราเมื่อเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาหรือเราเครียดนะคะเราไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้เราจะทำอย่างไรบ้างมีวิธีดังนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนสามารถนะคะที่จะปรึกษาผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่เวลานักเรียนนั้นมีปัญหานะคะไม่ควรที่จะเก็บตัว อยู่คนเดียวนะคะหรือ เก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวโดยที่ไม่ปรึกษาใครนะคะจะทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วยได้นะคะ ข้อที่สองค่ะรู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะอย่างเช่นการอ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนนะคะหรือการวาดรูปการร้องเพลงนะคะหรือว่าการออกกำลังกายการเล่นกีฬานะคะก็ทำให้เรียนนั้น ผ่อนคลายนะคะแล้วก็ไม่เครียดได้ค่ะส่วนข้อที่สามนะคะนักเรียนต้องรู้จักในการควบคุมสมาธินะคะสติของตัวเองตลอดเวลาหากเรียนโกรธนะคะหรือ กำลังอารมณ์ไม่ดีให้นักเรียนลองนะคะรวบรวมสมาธินะคะนับหนึ่งถึงพันเลยค่ะนักเรียนหรือทำอะไรก็ได้นะคะให้ตัวเองนั้นหายโกรธอย่างเช่นการร้องเพลงนะคะหรือการวาดรูปหรืออะไรก็ได้นะคะงานอดิเรกทำให้นักเรียนรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะนั่นก็ถือว่านักเรียนนั้นสามารถควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองได้ดีค่ะข้อที่สี่นะคะเมื่อนักเรียนมีปัญหาหรือ กำลังโกรธหรือกำลังมีความทุกข์อะไรก็แล้วแต่นะคะนักเรียนไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงนะคะในการแก้ปัญหาแน่นอนค่ะเมื่อนักเรียนนั้นรู้สึกโกรธนะคะหรือรู้สึกไม่พอใจวิธีผ่อนคลายนะคะก็จะเป็นในลักษณะของการทำกิจกรรมต่างๆที่เรียนชื่นชอบนะคะและข้อสุดท้ายนะคะนักเรียนนักเรียนควรที่จะยอมรับนะคะความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ เราควรที่จะมองโลกในแง่ดีนะคะ จะทำให้นักเรียนนั้นนะคะสามารถจัดการอารมณ์ได้ดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะในหัวข้อในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์นะคะที่มีผลต่อสุขภาพนักเรียนพอที่จะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเรานั้นนะคะจะมีอารมณ์นะคะในด้านใดบ้างนะด้านบวกนะคะอารมณ์ด้านลบนะคะนักเรียนก็จะเห็นแล้วว่าถ้าเกิดนักเรียนมีอารมณ์ด้านลบที่เยอะมากๆเนี่ยนะคะมันก็จะส่งผลให้สุขภาพของนักเรียนนั้นนะคะแย่ตามไปด้วยเพราะอะไรเพราะชีวิตเราก็จะมีแต่ความทุกข์นะคะไม่มีความสุขเลยนะคะเราก็จะอยู่ในความที่อึดอัดใจตลอดแต่ถ้าเกิดเรานะคะสามารถกำจัดนะคะความทุกข์เหล่านั้นลงไปได้และสามารถแก้ไขให้ความทุกข์เหล่านั้นกลายเป็นความสุขขึ้นมาได้เราก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณครูก็ขอฝากในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะให้นักเรียนได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะค่ะนักเรียนสำหรับในส่วนบทเรียนนี้นะคะคุณครูก็อยากจะบอกว่าเราไม่มีใบกิจกรรมนะคะ ไม่ต้องยิ้มเยอะค่ะนักเรียนคุณครูทราบนะคะสำหรับ รหัสนี้นะคะคุณครูก็อยากจะเป็นการมอบความรู้ให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนนั้นได้ศึกษาไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะแต่ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะคะคุณครูก็ยังมีใบความรู้นะคะแล้วก็คลิปนะคะวิดีโอนะคะให้นักเรียนนั้นได้ศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เจอกันในครั้งหน้า วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ